เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครบ เก้าสิบ ปี ธนาคารออมสินนะครับ ราคา สิบ บาท นะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพล พร้อมฉลองพระองค์ครุยทรงสายสร้อยแห่งเครื่อง ขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้าย ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายของธนาคารออมสิน ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ครบรอบ เก้าสิบ ปี ธนาคารออมสิน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท และข้อความประเทศไทยตามลำดับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม นะราคา สิบ บาท วันที่ประกาศใช้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนในการผลิตก็คือ สอง ล้านเหรียญนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม